ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกดรยุ้ยคะได้เอ่อเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของภาวะ ดื้ออินซูลินทำให้เราไวต่อแป้งและลดน้ำหนักได้ยากเหลือเกินนะคะ เอ่อดีไม่ดีก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่สองขึ้นมาอีกซึ่งสารอาหารในสูตรเลสซี่ก็โชว์กันอีกทีนึงนะคะเลสซี่ตัวนี้ตัวนี้นะคะเลสซี่ตัวนี้ค่ะประกอบด้วยสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ที่ช่วยภาวะดื้ออินซูลินแล้วยังบล็อกแป้งได้อีกด้วยนะคะเหมาะทั้งกับคนที่ มีน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็ผู้ที่ไวต่อแป้งมากๆนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักคืออยากผอมนะคะนอกจากเลซี่ตัวนี้แล้วเนี่ยคุณยุ้ยยังจะมีสารอาหารตัวช่วยตัวอื่นๆเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
Mulberry Fruit and Leaf สารสกัดจากใบหม่อนผสมสารสกัดจากลูกหม่อนค่ะ ได้รับเหรียญทองจากนวัตกรรมโลกมาจากอินทาร์
อันนี้เหรอคะได้รับเหรียญทองเลยนะคะ
สอง ใช่ อินทาร์โปแลนด์
นี่ค่ะต้องโชว์ค่ะ
สองพัน สิบแปด ค่ะ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดีเด่น ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจในปี สองพันสิบแปด จากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สารสกัดจากใบหม่อนและสารสกัดจากผลหม่อน เราสกัดเอาเฉพาะสารออกฤทธิ์ เราไม่ได้เอาผงมาบด
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้นะคะคือจารุณีได้ได้มีประสบการณ์ตรงกับตัวเองค่ะคือคุณแม่นะคะตอนนั้น น้ำตาลสูงถึงสองร้อย สองร้อยกว่านะคะแต่คุณแม่แม่ค่ะมีปัญหาว่าจะต้องไปผ่าต้อที่ตาแต่คุณหมอบอกผ่าไม่ได้เพราะน้ำตาลขึ้นไปสองร้อย
อืม
สองร้อยกว่าอย่างเงี้ยผ่าไม่ได้นะคะก็มาปรึกษาดรยุ้ยค่ะดรยุ้ยก็บอกว่า เอ่อหมอเขาบอกว่าจะต้องลดลงมาจนถึงไม่เกินร้อยเก้า
ไม่ค่ะ เขาไม่รู้สึกจะร้อยห้าสิบเขาก็โอเคแล้ว
ร้อยร้อยหนึ่ง
แต่พอดีตอนนั้นคุณแม่ทำ
ร้อยเก้าร้อยสิบ
ทำตัวดีมาก ตอนนั้น
หมอ
ตอนนั้นตอนที่เขาจะผ่าอยู่ที่ร้อยเก้า
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็ก็เขาก็ทำได้โดยที่คุณยุ้ยแนะนำนะคะต่างๆมาทีนี้เนี่ย เอ่ออยากให้คุณยุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะถึงหลักการของตัวเนี้ยสารสกัดจากใบหม่อน และสารสกัดจากผลหม่อนในในการลดน้ำตาลในเลือดและลดภาวะดื้ออินซูลิน มันเป็นยังไงบ้างคะ
คือยุ้ยอ่ะ เออ เรื่องแม่พี่เปิ้ลเนี่ยยุ้ยใช้กลไกหลายอย่างก็คือเขาอยู่สมุทรสงครามเป็นเมืองผลไม้หวาน ลิ้นจี่ แล้วก็ทุกอย่างมันหวานไปหมดใช่ป่ะ แล้ว เอ่อ การที่เรา
มีน้ำตาลโตนด
ที่บ้านอยู่กรุงเทพคุณแม่อ่ะคุณแม่อยู่สมุทรสงคราม
มีน้ำตาลโตนดอีกค่ะค่ะ
การที่บอกว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอ่ะ พูดง่ายๆ
ค่ะ
ยูก็เลยบอกว่าถ้าเขาอะอยากกินของหวาน เช่นมะละกอหรือทุเรียน ยุ้ยให้เขากินไข่ต้มก่อนหนึ่งลูก เพื่อให้มันลดการดูดซึมน้ำตาล
โอ้ยอันนี้ข่าวดีนะคะ คุณผู้ชมคะ
<laughs>
คือไม่ใช่ห้ามกินทุเรียนนะคะ
ยุ้ยให้เขากินไข่ต้มหนึ่งลูกต่อทุเรียนหนึ่งเม็ด
ไม่งั้นเราจะรู้สึกแบบ ไม่งั้นเราจะรู้สึกเศร้าเรารู้สึกอดนะคะ แต่ดรยุ้ยมีคำแนะนำบอกว่าให้กินโปรตีนเข้าไปก่อนที่จะกินทุเรียน
อ่า ใช่ ให้ให้กินโปรตีนก่อน หรือ หรือไขมัน บางคนเนี่ยกินไขมันคือกินกะทิก่อนก็มี หรือกินทีเดียว coconut mix ก่อน
อืม
มันจะลดการดูดซึมน้ำตาล นี่เป็น trick ก็เลยบอกเขาว่าไข่ต้มหนึ่งลูกก่อน แล้วเขาค่อยกินผลไม้ที่เขาชอบหนึ่ง หนึ่ง portion น่ะ
ค่ะ
แบบให้มันเท่าๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เขากินเขาก็อิ่มแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหลักการก็คือมันลดน้ำตาลได้จริงๆ แล้วก็ให้กิน Mulberry Fruit and Leaf สอง สองแคปซูลค่ะ คราวนี้ในใบหม่อนเนี่ยมีสารสำคัญชื่อ ดี เอ็น เจ ค่ะ ลดน้ำตาลในเลือดหลังการรับประทานอาหาร มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ British Journal of Nutrition ในปี สองพันหก เขาใช้อาสาสมัครสุขภาพดีค่ะ แล้วก็อาสาสมัครที่เป็นเบาหวานประเภทที่สอง มากินสารสกัดจากใบหม่อน หนึ่ง กรัม จากนั้นก็ให้กินน้ำตาลทราย น้ำตาลโต๊ะอะค่ะ เจ็ดสิบห้า กรัม ปรากฏว่าน้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ ไม่ได้เพิ่มขึ้น ก็ปรากฏว่ากลไกนี้ก็เลยบอกว่าสารสกัดจากใบหม่อนลดน้ำตาลในเลือดหลังการรับประทานอาหารได้ ทั้งในคนสุขภาพดีอย่างเราที่ไม่ที่เราไม่อยากอ้วน ไม่อยากไวต่อแป้ง ไม่อยากดื้ออินซูลิน แล้วก็ในคนเป็นเบาหวานที่ไม่ต้องการให้น้ำตาลขึ้นอยู่แล้ว อย่างเงี้ย
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
คุณยุ้ยคะ คือ
อืม
หมายความว่าถ้าเรากินสารสกัดจากใบหม่อน และสารสกัดจากผลหม่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ ในสูตรนี้ใช่
คือ นะคะในสูตรนี้นะคะ แล้วถ้าเรากินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต เอ่อ เข้าไป มันก็จะเป็นลดการย่อยและการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตที่ทำให้ เอ่อ น้ำตาลในเลือดไม่เพิ่มขึ้น พี่พูดถูกไหมเนี่ยเข้าใจถูกไหมคะค่ะ
พูดถูกค่ะ พูดถูก เพราะว่าตัว ตัวใบหม่อนมี ดี เอ็น เจ ซึ่งมันป้องกันไม่ให้น้ำตาลโมเลกุลใหญ่ถูกย่อยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็ก เรากินเข้าไปหวานๆ มันก็ผ่านเข้าไปแล้วมันก็ขับถ่ายออกเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยสารสกัดจากใบหม่อนลดภาวะดื้ออินซูลินค่ะ
ครั้งหนึ่ง
ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อฟาร์มไบออสองศูนย์หนึ่งหก เป็นการทดลองในหนูค่ะ เป็นหนูเบาหวานค่ะ ปรากฏว่าหนูที่กินสารสกัดจากใบหม่อน ไม่แค่ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ระดับคอเลสเตอรอลรวมก็ลดลง ไตรกลีเซอไรด์ก็ลดลง น้ำหนักก็ลดลง และภาวะดื้ออินซูลินที่เรากลัวกันก็ลดลงด้วย
โอ้ย น่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าสารสกัดจากลูกหม่อนนะคะ
ค่ะใช่
ในในส่วนผสมของเราในตัวเนี้ยค่ะ Mulberry
ค่ะ Fruit and Leaf
Mulberry Fruit and Leaf นะคะที่ชนะการประกวดมาแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นสูตรผสมทั้งสารสกัดจากทั้งใบหม่อนและลูกหม่อน
ใช่
ผสมกันค่ะ
ในลูกหม่อนมีแอนโทไซยานิน ซี สาม จี ค่ะ มีงานวิจัยที่พิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Experimental and Therapeutic Medicine ปี สองพันสิบสาม ถ้า search งานวิจัยจะเห็นชื่อยุ้ยเป็นชื่อแรก มันเป็นงานวิจัยทำปริญญาเอกของยุ้ยที่ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
เป็นการใช้สารสกัดจากลูกหม่อนในหนูทดลอง ที่ถูกตัดต่อยีนให้เป็นเบาหวาน ปรากฏว่าสารสกัดจากลูกหม่อนสามารถลดน้ำตาลในเลือดค่ะ หลังการอดอาหารของหนูเบาหวานได้ แล้วก็จากนั้นเราก็ต้องทดสอบในคนนะก็พบว่ามันไปลดลดน้ำตาลในอาสาสมัครเบาหวาน ในกลุ่มที่มีน้ำตาลในเลือดอยู่ระหว่างเกิน หนึ่งร้อย แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ใช้ยา ปรากฏว่าภายในระยะเวลา สาม เดือนค่ะ น้ำตาลในเลือดของอาสาสมัครที่ใช้ในการทดลองเนี่ยลดลงต่ำกว่าร้อย และจากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเขาขอสมองของหนูไปตัดไปดูก็ปรากฏว่า คราบเหลือง beta amyloid plaque ที่ทำให้เป็นอัลไซเมอร์ลดลง ส่วนอาจารย์ที่ปรึกษาของยุ้ยอาจารย์สรัญญาตันเจริญเนี่ยก็ตัดเอาส่วนตับอ่อนของหนูทำ before after ปรากฏว่ามีการซ่อมแซมเนื้อเยื่อตับอ่อนที่เสียหายได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีการฟื้นของเซลล์ตับอ่อนที่เสียหายกลับมาเป็นเซลล์ปกติ เป็นเหตุให้น้ำตาลในเลือดของหนูทดลองและอาสาสมัครลดลงและลดภาวะดื้ออินซูลินได้ด้วย
ค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันและนำเสนอมาหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด แบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ